สวัสดีครับ มื้อนี้ น้องแตงไทยซื้อหมูป่ามาเลี้ยงนะครับ หมูป่าจักตัวจักตัวลูก
ที่ตัว
สี่ตัวหกตัว
ก็ตัว
หกตัวนะครับ เลี้ยงใส่วัน วัดครูพอดีอ่า
เอามัน
หกตัวนะครับ นี่ หาเวียกให้พ่อ อยากเลี้ยงหมูเพิ่นว่า ก็เลยได้หมูป่ามาให้เลี้ยง <laughs> มันสิใหญ่ให้บ่ล่ะลูก
นั่นคือหมูบ่
แม่น
นั่นคือหมูอูดอูดนี่บ่
หมูอูดๆเลย
คือนั้นอ้วนแค่นอบัดเนี่ย
หารอ้วนเนาะเขาก็ซื้อมา
เอามันก่อกัน
อืม
มันก่อกัน
มันย่าน ย่านคนอยู่
เอา เอาหาหนาเบิ่นอีหล่ะ
<laughs> เดี๋ยวเลี้ยงไปอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีกนะครับว่ามันใหญ่เร็วบ่ ครับ อ่าสวัสดีครับ